สวัสดีครับพายไม่ชิน Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างานอุดมสุขเหมือนเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ผมเปลี่ยน กระบอกกดมา กดท้ายเครื่องนะครับ เนี่ยครับผม ผมก็ขยับมาแล้วนะครับผม วันนี้ก็ได้เจ็ดต้นนะครับ เหลือนี่อีกสองนะครับกลุ่มนี้ เอฟ ซี นะครับ เหลืออีกสองต้นนี่ครับเราขยับมาสองต้นนี้ ตาม survey หาตำแหน่งมาให้ เนี่ยครับผมทีนี้ไกลเลยนะครับเนี่ยปิดมานี่เลย สอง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 ขยับไปเรื่อยนะครับ ก็ถมคลองไปนะครับเนี่ยมันอยู่ตรงขอบริมคลองที่ขุดไปพอดีนะครับ อัปเดตให้ดูนะครับผม กันสดๆนะครับ วันนี้ได้เจ็ดต้นพรุ่งนี้ก็ พรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะครับวันพ่อ ก็หน้างานหยุดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมหยุดไปหนึ่งวันนะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับเพราะว่า บริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้นเป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอกนะครับผม ทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับมีครบจบที่เดียวนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเข็มกลมเข็มรูปแบบ สี่เหลี่ยมรูปแบบไอนะครับ หากินในเมืองก็จะประมาณนี้นะครับผม เครื่องไฟก็จะเป็นซันพรูฟนะครับ เก็บเสียงนะครับเสียงดัง กดก็ขยับริมกำแพงริมบ้านกันเนี่ยเนี่ย นี่ก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับผม เพราะว่าไม่ได้สะเทือนไม่ได้รบกวน เพื่อนบ้านเขาก็ถามอยู่ว่าทำอะไรประมาณ ก็บอกแนะนำเข้าไปตามความเป็นจริงนะครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับไม่มีปัญหานะครับเพราะมันเงียบนะครับ โอเคครับผมยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยนะครับสายอาชีพครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้พอสังเขปเพียงเท่านี้ครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีโชคดีครับ